เมื่อคืนก็
กินเหล้า
กลมละ240 บาท
อันนั้นไม่ใช่แสงโสม
เอา
ใช่
เราก็ถ่าย
ถ่ายปกติเลย
location เดียวกัน
อยู่ดีๆมึงเดินเข้าไปเล่นดนตรี
เอางี้ลองพูดคำว่าครูดิ ก็ได้นี่
โอ้เร็วแต่พ่อ
Clockwork ครับผม ทำอะไรกันครับ
วันนี้ vlog ของ Clockwork นะฮะวันนี้เรากำลังมาเรียกว่าไงคือเรากำลังทดสอบว่าเอ้ยถ่าย green screen ไปแล้วเนี่ยไปดูดสีเนี่ย
อืม
เราจะเจอปัญหาเรื่องอะไรบ้างเพราะว่า MV เนี้ยเราทำกันเองเราไม่ค่อยเก่งเรื่องภาพกันเท่าไหร่นะฮะ
คือว่าเราจะมาทำ cover
ใช่ทำ cover ชื่อเพลงว่าอยากหยุดเวลาอันนี้ก็เป็นเบื้องหลังการทำงานพวกเราทำอะไรกันบ้างอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
เดี๋ยววันนี้เราจะทำประมาณ2อย่างก็คือเนี่ยเราจะ test ถ่ายวิดีโอ green screen แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นการ
อ่า
reverse ของทุกๆคน
อ่า
ครับผม
มาดูกัน
ก็เอามาซ้อนกัน
นะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือวันนี้เดี๋ยวเราต้องอัดร้องอัดคอรัส
อ่า
ก็คืออัดเพลงนั่นแหละ
อ่า
เดี๋ยวจะถ่ายเก็บภาพให้ทุกคนดูกันนะฮะ
แล้วเมื่อคืนทำอะไรครับ
เมื่อคืนก็
กินเหล้า
ตาก็เลยอาจจะไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่วันนี้
นี่คุณตุ๊บตามทำอะไรอยู่ครับผม
ลงวิดีโอฮะ
วิดีโอ ของวงนะครับ
สัมพันธไมตรี
EP ไหนแล้วครับเนี่ย
EP ไหนวะ EP ไหนวะ EP 4
มึงก็เปิดดูไอ้เหี้ย
ยอดคนดูเท่าไหร่แล้วครับผม
เจ้าคนดู300
โอ้ย
แต่ว่าเพลงนี่มาเยอะไป
โอเคครับผม ก็เราก็ยังทำงานกันอย่างหนักหน่วงเหมือนเดิมไม่ได้พักไม่ได้หยุดไม่หย่อนเลยนะครับ นี่ เป็นการ test วิดีโอนะครับ ว่ามันจะใช้ได้จริงไหมนะฮะ สรุปใช้ได้ไหมครับ
เหมือนจะ ไม่ค่อยได้
เป็นเพราะว่า
ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะต้องจัดแสงหรือสักอย่างหนึ่งอ่ะมันดูดไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่
จากแสงช่วงนี้มันกลมละ240 บาท
อันนั้นไม่ใช่แสงโสม
เอา
แสงไฟนะ
อ๋อโอเคครับ
สวัสดีครับคุณเม่น
สวัสดีจ๋า
โอเค
test ไฟ test ไฟ
เทส
ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีปัญหาขึ้นอีกแล้วคือเนื่องจากอะไรครับผม
เนื่องจากว่าเราลองถ่ายแล้วจัดแสงแล้วเนี่ยการใช้ green screen ค่อนข้างมีปัญหาเพราะว่าเราไม่สามารถแบบควบคุมแสงที่มันจะไปตกกระทบพวก
พี่ล็อกอินไปยัง
green screen ได้ซึ่งมันทำให้เราดูด green screen ออกไม่หมดก็เป็นปัญหาใหญ่ตอนนี้
ไม่เดี๋ยวพี่ต้องล็อกอิน
คือเรื่อง green screen นี้เป็น concept คือเราจะเล่นกับเรื่องเวลาถูกต้องไหมครับผม
เรื่องเวลาเราคือเราจะแยกวิดีโอเป็น2
ไหนพี่สมัครสมาชิก
layer อะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่า
อืม
อินดี้
layer หนึ่งอาจจะเป็น reverse หรือว่าแบบว่าเป็น time lapse อะไรเงี้ย
อืม
แล้วอีก layer หนึ่งก็คือเล่นแบบเล่น slow ปกติอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งตอนนี้เป็นไปได้ยากมาก
เพิ่มบัญชี
เพราะว่ามันไม่ค่อยเนียนอีกอย่างหนึ่งคือมัน
มันไม่กลืนกับ background
ใช่ มันไม่กลืนกับ background ค่อนข้างจัดยากมากๆเราไม่ได้เก่ง green screen จริงๆเราก็เลยต้องวางแผนใหม่เศร้ามากเลย
รู้สึกไงที่ EP 4เพิ่ง on ครับผม
ดีครับ ฮาดีครับ
เออ
ฝากรายการสัมพันธไมตรีด้วยนะครับ ไม่รู้เทปนี้ on เมื่อไหร่ ฝากเข้ามาชมเข้ามารับฟังอีกสักทีนะครับ ฝากติดตาม cover เพลงนี้ด้วยนะครับ อยากหยุดเวลา เดี๋ยวมารอดูกันว่าตอนที่แบบทำเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง แล้วเราจะได้อะไรออกมา
วันนี้เรามาทำอะไรนะครับ
วันนี้เราจะมาอัดเพลงเหมือนเดิมเวอร์อยากหยุดเวลาครับแล้วก็วางแผนการถ่ายวันนี้เลยไม่รู้ว่าเราจะถ่ายยังไง
แล้วตอนนี้คุณตูมทำอะไรอยู่ครับ
เรากำลังทดสอบโปรแกรม After Effects ครับมาตัดวิดีโออะไรเงี้ย
ตัวนี้โดยเฉพาะ
ใช่
มันจะรอดหรือเปล่าคิดว่า
ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า
เออ
ถ้าไม่รอดก็ถ่ายธรรมดา
วันนี้เราทำอะไรกันครับผม
อ๋อ วันนี้เราอัดร้องครับผม อัดร้องและคอรัส แต่ว่าฮาร์ดดิสก์ผมเต็มแล้วตอนนี้
เห็นคุณตูมบอกว่ายังไม่ได้สรุปแผนการถ่าย
ตอนแรกเหมือนจะเป็นไปไม่ได้นะ แต่ว่าพอศึกษาดูดีๆแล้วเนี่ย ยังพอมีทางฮะ เรายังพอมีลุ้นอยู่ ตอนนี้ก็เลยลองไปจัดสถานที่จริงเพื่อที่จะลองถ่ายแล้วมาทำ After Effects ดูว่าเนียนไหมนะฮะ
เปอร์เซ็นต์การรอดนี่ประมาณให้กี่เปอร์เซ็นต์ครับผม
ตอนนี้ผมว่าประมาณ 60% นะฮะ 40% เนี่ย น่าจะอยู่ที่การ process post production แล้วฮะ
โดยง่ายก็คือเราก็ถ่ายแบบคล้าย green screen ใช่ปะเหมือน green screen แต่ว่าเราไม่ได้ถ่าย green screen
ใช่
เราก็ถ่าย
ถ่ายปกติเลย
location เดียวกัน
ถ่ายปกติเลย
แค่ว่าไม่ให้มันทับกัน
ใช่
ก็คือข้างหลังจะทำเป็น timelapse เหมือนเดิม
ใช่ทำอย่างเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม
เป็น timelapse แต่ข้างหน้าก็เหมือนเดิมไม่บางทีมันจะมีคนแบบเดินเข้าส่วนข้างหลังเข้าอะไรเงี้ย
จริงๆใช่
อืม
คือเราจะ ข้างหลังอ่ะ บางช่วงอ่ะจะเป็น timelapse ใช่ปะบางช่วงก็จะเป็นแบบอยู่ดีๆมึงเดินเข้าไปเล่นดนตรี โดยเดินถอยหลังเข้าไปเล่นดนตรีนึกภาพออกปะ
อืม
จานนึกภาพออก
เออบางจุดที่มันแบบเลี่ยงไม่ได้จริงๆที่มันจะซ้อนกันอ่ะก็วาดแค่เฉพาะตรงนั้นก็ได้
ก็คือเราจะถ่ายทุกอย่างถ่าย timelapse
เหมือนเดิม
อืม
เหมือนเดิมทุกอย่าง
ถ่าย
อืม
ก็ไป reverse
ใช่ และแล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เราไหว้เจ้าที่ มันก็เลยเกิดเหตุการณ์เพราะว่าเหนือธรรมชาติ
เหนือธรรมชาติเลยอะ ตอนนี้เหตุการณ์คือเราอัดเสียงร้องเข้าไปแล้วมันมีเสียงแบบปุ๊กปักปุ๊กปักตลอดเวลา ซึ่งตอนนี้พยายามหาสาเหตุแต่ก็ยังหาสาเหตุไม่ได้นะครับ
หรือไม่ก็แม่งไม่ใช่เวลาทำงานของเราเว้ย
อ๋อ
เราไม่เคยทำงานเวลานี้
ต้องตอนกลางคืนถึงจะอัดได้ว่างั้น
อ่ะลองอัดดู
ลองอัดเลยเหรอ
เอออีกสักรอบแค่อยากรู้ว่ามันจะพึบพับอีกไหม
ฉันเริ่มจะใจหาย เมื่อมองฟ้าไกล จากกันแสนไกล หัวใจเริ่ม
สองสาม ลานี่ไว้พี่ไม่ได้ดิฮูพี่ฮูดิ
เดินช้าๆฮะ
ฮูไม่ใช่
อะไรอ่ะ
เอางี้ลองพูดคำว่าฮูดิ ก็ได้นี่
เร็วเร็วแต่พ่อ